มาดูเพนกวิน สวนสัตว์อาซาฮิยาม่าเป็นสวนสัตว์ชื่อดังติดอันดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่น ตั้งอยู่ในเมืองอาซาฮิกาวะ ที่นี่ถือได้ว่าเป็นสวนสัตว์ที่ตั้งอยู่เหนือสุดของประเทศญี่ปุ่น เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมครั้งแรกเมื่อเดือนกรกฎาคมปีคศหนึ่งเก้าหกเจ็ดค่ะ สวนสัตว์แห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องสัตว์เมืองหนาวเป็นพิเศษ โดยที่นี่มีสัตว์มากกว่า เจ็ดร้อย ชนิดจาก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ สปีชีส์ อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่คล้ายคลึงกับถิ่นที่อยู่ตามธรรมชาติ อย่างเจ้าแมวน้ำที่ตีกรรเชียงลอดอุโมงค์อย่างสบายใจค่ะ หมีขาวขั้วโลก ดูสิคะ ทำหน้าเบื่อมนุษย์ซะด้วย ไฮไลท์ที่ทุกคนตั้งตารอก็คือพาเหรดนกเพนกวิน ซึ่งเขาจะมีเดินสองรอบด้วยกันคือ สิบเอ็ดโมงและบ่ายสองค่ะ เดินน่ารักอุ้ยอ้ายมากๆ การเดินพาเหรดของเจ้านกเพนกวินเป็นการให้น้องเดินออกกำลังกายอย่างหนึ่งด้วยค่ะ ไม่อย่างนั้นน้องก็จะทำแบบนี้ค่ะ ยืนหลับทั้งวัน แพนด้าแดงก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ โดยเขาจะมีรอบการให้อาหารโชว์ความสามารถของน้องๆด้วยนะคะ อย่างโชว์การให้อาหารของเจ้าอุ๋ง น่ารักมากๆเลยค่ะ การมาสวนสัตว์ไม่ยากเลยค่ะ เราสามารถขึ้นรถบัสสาย สี่สิบเอ็ด ได้ที่หน้าสถานี เจ อาร์ Asahikawa ป้าย หก ค่ะ โดยหน้าหนาวสวนสัตว์จะเปิด สิบโมงครึ่ง ตั๋วเข้าสวนสัตว์ผู้ใหญ่คนละ หนึ่งพัน เยนค่ะ น้องๆน่ารักเยอะมากๆ คุ้มค่าแก่การมาดูแน่นอนค่ะ